หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จริงการปรับคณะรัฐมนตรีก็ถูกจับจ้องอยู่แล้วนะคะว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรยิ่งนาทีนี้เก้าอี้รัฐมนตรีว่างลงถึงสามที่นั่งเพราะว่าเป็นผลจากอดีตแกนนำของกปปส.ที่ถูกตัดสินจำคุกทำให้ยิ่งถูกจับตามองอย่างมากนะคะว่าจะมีตัวแทนจากพรรคใดที่ได้เข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีแทนค่ะช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะคุณอุรชัยคะตอนนี้สายตาคงจะจับจ้องไปที่พรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ครับ ครับ
มีสิทธิ์ที่จะได้เข้ามานั่งในเก้าอี้รัฐมนตรีแทนไหมคะ
คือที่ต้องจับตามองไปที่สองพรรคนี้เพราะว่าการขาดหายไปสามตำแหน่งเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับสองพรรคนี้โดยตรงนะครับคือสสที่ต้องโทษในคดีของกลุ่มกปปสเนี่ยก็เป็นสสของสองพรรคนี้นั่นแหละครับ ตอนนี้เนี่ยเรามักจะคุ้นเคยกับชื่อที่เขาเรียกว่ากลุ่มสามรมชคุณณัฐา
ค่ะ
กลุ่มสามรมชก็คือ รัฐมนตรีช่วยทั้งสามคนนั่นแหละครับสามรัฐมนตรีช่วยนะครับสามรมชของพลังประชารัฐเนี่ยช่วงหลังมักจะถูกพูดถึงนะครับว่ามีลุ้นในการขยับขึ้นมาจากรมชเป็นรมวก็คือจากช่วยว่าการเป็นรัฐมนตรีว่าการสักกระทรวงหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่ถือว่าเป็นแกนหลักของกลุ่มนี้ก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้รับคะแนนไว้วางใจที่ดีในการอภิปรายไม่ไว้วางใจสูงกว่านายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เลยถูกมองกันว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ร้อยเอกธรรมนัสอาจจะได้ขยับขึ้นมาหรือไม่ถ้าไม่ใช่ตัวร้อยเอกธรรมนัสเองก็อาจจะเป็นคนอื่นในกลุ่มก๊วนสามรมชที่ร้อยเอกธรรมนัสสามารถที่จะผลักดันได้หนึ่งในนั้นคือสุภาพสตรีคนนี้ครับศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานและคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่จับจ้องกันเป็นพิเศษคือคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนก่อนในอดีตนะครับคุณอุตตมะสาวนายนต้องพ้นจากตำแหน่งไปตอนนั้นเมื่อตำแหน่งว่างลงคุณสันติก็แสดงความพร้อมในการขยับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการแทนนะครับแต่ว่ามาได้คุณปรีดีดาวฉายจนสุดท้ายทำงานอยู่ได้ประมาณยี่สิบวันต้องลาออกนะครับล่าสุดก็มาได้คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เข้ามาอีกนะครับสุดท้ายคุณสันติก็ยังไม่ได้ขยับขึ้นมาเป็นว่าการกระทรวงการคลังเสียทีนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นี่แหละครับที่กระแสข่าวออกมาหนาหูว่ามีลุ้นมากทีเดียววันนี้สื่อมวลชนเจอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและในฐานะพี่ใหญ่กลุ่มสามปนักข่าวก็เลยถามว่า พลเอกประวิตรจะผลักดันสามรมชนี้ให้กับนายกรัฐมนตรีหรือไม่ในการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดนะครับไม่เพียงแต่เป็นหัวหน้าพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่พลเอกประวิตรยังถือว่าเป็นพี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์ที่น่าจะคุยกับพลเอกประยุทธ์ได้โดยตรงนี่คือคำตอบของพลเอกประวิตรครับ
เรื่องอะไรอ่ะทำ เอาต้องถามนายกดู ไม่เสนอ ผมไม่เสนอ ผมไม่เสนอใครทั้งนั้นอ่ะ
จริงๆวันนี้ก็ดูเหมือนจะตอบยาวแล้วนะคะแต่ว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะดูจากลักษณะการตอบนะคะคุณอุรชัยโดยเฉพาะเมื่อพลเอกประวิตรถูกจี้ถามถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐนะคะ
อืมคือมันโยงกันมาตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนะครับคำถามก่อนหน้าเมื่อสักครู่นี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของงูเห่าเรื่องของความไม่ลงรอยกันหรือไม่ระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งก็อาจจะมีอารมณ์ที่ขุ่นมัวอยู่แล้วด้วยนะครับอดีตรัฐมนตรีที่ตกเป็นจำเลยในคดีการชุมนุมของกลุ่มกปปสเนี่ยนะครับสองคนมาจากพรรคพลังประชารัฐครับก็คือคุณณัฐพลทีปสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็คุณพุทธิพงษ์ปุณกันนะครับอดีตรัฐมนตรี ดี อี เอส นะครับตำแหน่งมันว่างลงแบบนี้เลยทำให้หลายคนจับตามองครับและพอตำแหน่งว่างลงสามตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือคุณถาวรเสนเนียมด้านขวามือนี้นะครับคุณถาวรเป็นรัฐมนตรีช่วยมาจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ พอตำแหน่งว่างลงก็เลยกลายเป็นว่ามีกระแสข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคอาจจะต้องเสียเก้าอี้ก็ได้ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคอาจจะได้เก้าอี้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็สงสัยกันว่าแล้วหนึ่งในนั้นที่จะได้ที่นั่งเพิ่มเนี่ยมันใช่พรรคพลังประชารัฐหรือเปล่าหรือว่าพรรคพลังประชารัฐจะต้องเสียอะไรไปเพื่อแลกกับความเป็นปึกแผ่นในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ วันนี้แม้พลเอกประวิตรจะไม่สบอารมณ์ในการตอบคำถามนะครับแต่ว่าก็ยังต้องตอบอยู่ดีในเรื่องของสัดส่วนโควต้าที่พรรคจะได้รับนะครับโดยเฉพาะจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าจะต้องลดจะต้องปรับเพิ่มอย่างไรฟังคำตอบของพลเอกประวิตรครับ
ไม่เปลี่ยน อ่า ก็ตกลงกันตามนั้นน่ะตามนั้นน่ะ ตามไหนที่คุยกันไว้อ่ะ ก็คุยกันตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ตั้งแล้วโอ้ถามโอ้
นี่เป็นบรรยากาศช่วงพูดคุยถามตอบกับสื่อมวลชนนะครับก็อาจจะเป็นอารมณ์ค้างอยู่บ้างนะครับแต่ว่าคำว่าคุยกันตั้งแต่แรกแล้วในความหมายพลเอกประวิตรก็คือคุยกันตั้งแต่ช่วงจัดตั้งรัฐบาลนะคุณณัฐาในความหมายก็คือก็มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ค่ะ
อาจจะไม่เพิ่มถ้าเพิ่มก็ดี แต่ห้ามลดนะอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับวันนี้เนี่ยตลอดทั้งวันมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญของบรรดาพรรคแกนนำร่วมรัฐบาลอย่างเช่นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เดินทางเข้าไปพบกับคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับพบกันเป็นการส่วนตัวที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยและยังมีความเคลื่อนไหวของคุณนิพนธ์บุญญามณีคุณสุชาติชมกลิ่นและคุณสมศักดิ์เทพสุทินที่เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลนะครับนอกจากว่าจะมีภารกิจทางราชการแล้วยังถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเข้าไปคุยกับพลเอกประวิตรหรือเปล่าในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งบางท่านก็ยอมรับแหละครับแต่ว่าบางท่านให้การปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้เข้าไปคุยในเรื่องนี้ไม่ได้มีเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีอะไร แต่ว่าคุณนิพนธ์คุณณฐาคุณนิพนธ์เนี่ยเขาย้ำว่า นอกจากจะไม่ได้หารือแล้วแต่เขายืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยห้ามเสียโควต้าตกลงกันไว้เท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่านั้นห้ามดึงคืนนะครับ
ตอนนี้ก็คงจะเต็มไปด้วยการคาดการณ์นะคุณอุรชัยดูเหมือนจะมีกระแสข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะได้โควต้าที่นั่งเพิ่มแต่พรรคที่จะเสียเนี่ยน่าจะเป็นประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับเราคุยเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ช่วงคุณเทพไทยเสนพงศ์ต้องพ้นจากสถานภาพสสนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องเสียสสอีกโดยเฉพาะสสแบบระบบแบ่งเขตนะครับเมื่อเสียสสแบ่งเขตไปอย่างเช่นคุณชุมพลจุลไสยอย่างนี้นะฮะคุณเทพไทยเสนพงศ์ไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องรอเลือกตั้งซ่อมด้วยแล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับคุณถาวรเสนเนียมอย่างนี้นะครับต้องเลือกตั้งใหม่เท่ากับว่าตอนนี้เก้าอี้ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยลดลงไปแล้วสามนะครับและยังต้องไปลุ้นอีกว่าสามนี้จะได้คืนจากการเลือกตั้งซ่อมหรือเปล่าในขณะที่พรรค แกนหลักอีกพรรคหนึ่งอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่เปิดสภามาเขามีแต่เพิ่มนะฮะเขาอาจจะได้เพิ่มจากอดีตพรรคอนาคตใหม่
สวนทางกันเลยนะคะ
สวนทางนะครับพรรคหนึ่งลดอย่างเดียวอีกพรรคหนึ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคนก็เลยมองกันว่าเอาแบบนี้พรรคภูมิใจไทยก็น่าจะมีลุ้นในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เองต้องลุ้นหรือเปล่าว่าจะไม่ให้เสียเก้าอี้ไปนะครับเป็นสัดส่วนที่เขาจะต้องไปบดบี้กันในการเจรจานะครับพอวันนี้สื่อมวลชนได้พบกับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยถามถึงเรื่องนี้นี่แหละครับเพียงแต่ว่าอากัปกิริยาของคุณจุรินทร์อาจจะสะท้อนความกังวลได้ไม่มากก็น้อยแหละครับ
ท่านนายกได้ส่งสัญญาณมาหรือยังคะ
กังวลไหมคะว่าจะมีการ
เอ่อไม่มีครับยังไม่ไม่มี คุยอะไรกัน
กังวลไหมคะว่าจะโดนโควต้าคืนเพราะว่าตอนนี้ภูมิใจไทยก็มีสสเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ
กลัวไหมคะว่าเขาจะทวงโควต้าคืนนะคะ
เอ่อ ยังไม่มีความกังวลอะไรครับ
แต่ไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาใช่ไหมคะว่าว่า
เอ่อไม่ไม่มีสัญญาณอะไรครับจนถึงเวลานี้นะครับ
แต่ตามหลักการที่ควรจะเป็นโควต้าน่าจะยังคงเดิมใช่ไหมคะ
จึงถือ
เอ่อ ตอนร่วมรัฐบาลก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่เบื้องต้นนะครับต่อไปจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมตอบล่วงหน้าไม่ได้ ท่านนายกคงจะต้องเป็นผู้ที่ พิจารณาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ไม่ขอพูดลึกลงไปในรายละเอียดเพราะว่า ผมก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะไปนับหนึ่งรายได้นะครับยกเว้นในส่วนของพรรค ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะท่านจุรินทร์
ยังไม่มีกำหนดออกมาใช่ไหมคะว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะ
ก็คงต้องเร่งกันแล้วนะครับแต่ว่านายกก็บอกว่าต้องดูให้รอบคอบนะครับตอนนี้รู้สึกว่านอกจากเก้าอี้จะว่างลงเนี่ยอาจจะมีปัญหาหนักใจเพิ่มเข้ามาเพราะว่าคงต้องหมุนคงต้องเขาเรียกว่าโรเตชันนะครับสลับสับเปลี่ยน
แต่ดูแต่ดูท่าทีพลเอกประวิตรวันนี้แล้วก็งานน่าจะหนักอยู่ไม่น้อยนะคะในแง่ของการตัดสินใจนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ